เรียนคณะผู้จัดงาน และ ผู้มีเกียรติที่รักเคารพทุกท่าน กับผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ในครั้งนี้ ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชน เทศบาลตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าอบรมเป็นอย่างมาก ในการที่จะนำความรู้ที่ได้เรียน ไปพัฒนาท้องถิ่นของตนต่อไป นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ทาง ศูนย์ ICT ชุมชนนะครับของเทศบาลตำบลกาบเชิงนะครับได้ จัด ฝึกอบรมโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับจาก กระทรวงนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและการสื่อสารนะครับ ได้มาอบรมให้กับพวกเรานะครับวันนี้ก็ เห็นผู้นำหลายๆท่านนะครับ มาร่วมเข้ารับการอบรม ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศูนย์แห่งนี้นะครับจะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของทุกท่านนะครับแล้วก็ เป็นที่รองรับ การเรียนรู้นะครับของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกาบเชิงและก็น้องๆนักเรียนนะครับใน เขตเทศบาลตำบลกาบเชิง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ทุกท่านนะครับก็คงจะได้ นำความรู้นะครับที่ท่านได้รับในวันนี้นะครับไป นำไปปฏิบัติอย่างน้อยก็เป็น พื้นฐานนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์และก็อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งสมัยปัจจุบันนะครับก็ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ จำเป็นนะครับถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น พื้นฐานนะครับที่5ไปแล้วนะครับ นอกจาก ซึ่งปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีนะครับก็ทันสมัยมากนะครับถ้าเราตามไม่ทันก็จะ ล้าหลังไปเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าทุกท่าน มาร่วมเข้าฝึกอบรมในวันนี้ก็หลายๆท่านก็เคยผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว แล้วก็ใช้ คอมพิวเตอร์ เป็นแล้วนะครับหลายๆท่านแต่อาจจะยังไม่คล่องหรืออาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรวันนี้ก็เราก็จะได้รับความรู้นะครับจากเจ้าหน้าที่จากกระทรวงนะครับก็ได้มาแนะนำวิธีการและก็ขั้นตอนการใช้ นะครับการใช้อินเทอร์เน็ตและ การเรียนรู้ในระบบ คอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ารับการฝึกอบรมก็ขอให้ตักตวงความรู้มีอะไรสงสัยนะครับก็อยากจะให้ถามคณะวิทยากรนะครับที่ท่านมีความรู้นะครับซึ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ท่านได้ใช้ที่ได้รับไปนะครับก็คงจะนำไปเผยแพร่นะครับในแต่ละหมู่บ้านต่อไปนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดการอบรมหลักสูตรการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตณบัดนี้และขอให้งาน ในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการขอบคุณครับ
นะครับคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะแนะนำคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นหลายๆท่านจะนะครับไม่กล้าจับนะครับคอมพิวเตอร์นะครับกลัวไหมครับ ถามตรงๆเลยครับกลัวไหมครับ เดี๋ยวยังไงต้อง
กลัวทำไมครับมันไม่กัด
มีบางท่านบอกว่ากลัวมีบางท่านบอกว่าไม่กลัว ไหนใครไม่กลัวใครไม่กลัวยกมือหน่อยครับ เอ๊ะทำไมมีไม่กลัวสองท่านเอง แล้วที่ไม่ยกคือยังไงครับ กลัวระดับไหนครับมากมากใช่ไหม คอมพิวเตอร์นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับคอมพิวเตอร์ ถ้าจะพังนะครับอย่างเช่นเราตัดสินใจจะซื้อคอมพิวเตอร์ ถ้าจะพัง อาทิตย์แรกเดือนหนึ่งอาการจะฟ้องเองว่ามีปัญหา นะครับหมายถึงว่าอุปกรณ์เสียนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะเหมือนกับอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนทีวี ถ้าทีวีอยู่ดีภาพหายไปอย่างนั้นเรารู้แน่เลยว่าอาจจะมีอุปกรณ์เสีย แต่คอมพิวเตอร์นะครับภาพหายไปไม่ได้บ่งบอกว่า อุปกรณ์จะเสียอาจจะเป็นแค่ตัวโปรแกรมเสีย เฉยๆนะครับเราก็แค่ติดตั้งโปรแกรมใหม่ นะครับอาจจะเสียแค่ค่าน้ำชาสำหรับให้น้องๆที่มาติดตั้งโปรแกรมสัก100-200หรือแล้วแต่นะครับหรือถ้ารู้จักใครที่ติดตั้งโปรแกรมเป็นไม่ต้องเสียสักบาทเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับไฟล์เอกสาร นะครับจริงๆแล้วที่ผมเปิดตัวนี้เห็นไหมครับที่เปิดอยู่ตอนนี้คือไฟล์ PDF นะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมครับจากสัญลักษณ์ตัวนี้คือเป็น PDF เลยนะครับเพราะว่า ข้อดีของ PDF นะครับมีท่านไหนที่ใช้ Word อะไรต่างๆอยู่แล้วไหมครับเคยพิมพ์งานจาก Word อะไรต่างๆไหมครับ มีไหมครับท่านไหนเคยใช้งานโปรแกรม Microsoft Word นะครับ Microsoft Word ก็คือเป็นโปรแกรมอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Microsoft Word ตัวนี้ นะครับหรือจะเป็น Excel นะครับ Microsoft Excel Microsoft Word ก็คือใช้ในการพิมพ์เอกสารพิมพ์งาน นะครับ Excel ที่เห็นเป็นสัญลักษณ์ตัวสีเขียวตัวนี้อันนี้ Excel นะครับเป็นตารางคำนวณ นะครับเป็นตารางคำนวณนะครับทำตารางทำชีททำกราฟ ทำการคำนวณนะครับบวกลบคูณหารอะไรต่างๆนะครับหรือสูตรคณิตศาสตร์ต่างๆได้ตามความต้องการ นะครับแล้วก็จะมีอย่างเช่น PowerPoint ที่ใช้ในการนำเสนอผลงาน ออกทางโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับออกทางโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ Microsoft Word นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟล์รูปภาพต่างๆ นะครับที่จริงไฟล์ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับที่จริงมีอีกเยอะนะครับไฟล์นี่มีเป็นโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยนะครับก็คือประเภทของไฟล์คำว่าประเภทของไฟล์ก็คือปกติก่อนที่จะมีประเภทของไฟล์คือจะต้องมีโปรแกรม นะครับอย่างเช่นถ้าจะอยากได้เอกสาร Microsoft Word ก็จะต้องมีโปรแกรม Microsoft Word ก่อนพิมพ์งานออกมาแล้วบันทึกออกมาก็จะได้แบบนี้ นะครับก็คือเป็นไฟล์งานของเรานะครับไฟล์งานต่างๆของเรา นะครับเวลาเรา นะครับตัวนี้ รูปแบบของไฟล์งานก็จะมีสัญลักษณ์ เพื่อบ่งบอกว่า นะครับเป็นโปรแกรมอะไรใช้กับนะครับเป็นไฟล์อะไรใช้กับโปรแกรมอะไรนะครับ แล้วก็จะมีชื่อไฟล์เห็นไหมครับพวกนี้คือชื่อไฟล์ พวกนี้คือชื่อไฟล์ นะครับ แล้วก็จะมีอย่างเช่นเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตรงนี้
ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสองไฟล์นี้ นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือรูปแบบของไฟล์ มีสัญลักษณ์ว่าใช้กับโปรแกรมอะไร นะครับคำว่าใช้กับโปรแกรมอะไรก็คือว่าถ้าเป็นไฟล์งานตัวนี้นะครับเราต้องการจะดูงานนี้เราจะต้องเปิดกับโปรแกรมอะไร นะครับตอนนี้คือสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ นะครับ ถ้า เรามีไฟล์แต่ไม่มีโปรแกรม ที่จะรองรับไฟล์พวกนี้เลยแสดงว่าไฟล์นั้นจะเปิดไม่ได้ ก่อนที่จะเปิดไฟล์ได้ก็ต้องมีโปรแกรมรองรับนะครับ ตรงนี้คือชื่อไฟล์ นะครับอันนี้คือชื่อไฟล์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นนามสกุลของไฟล์หรือ extension นะครับถูกคั่นด้วยจุด ไฟล์ทุกไฟล์นะครับ ไฟล์ทุกไฟล์ จะมีสัญลักษณ์ไอคอนของตัวเอง จะมีชื่อไฟล์และก็นามสกุลของไฟล์นะครับตัวนี้นามสกุลของไฟล์ก็คือ PPT เป็นนามสกุลของโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะครับนามสกุลของไฟล์เราจะเปลี่ยน เองตามอำเภอใจไม่ได้นะครับแต่เวลาเราทำงานแล้วเวลาเราบันทึกออกมาก็จะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นถ้าเราพิมพ์งานจาก Microsoft Word เวลาเซฟออกมาก็จะได้จุด doc หรือจุด docx เหมือนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ก็ต่างกัน นะครับตรงนี้
ผู้แทนกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านวิทยากร ท่านเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนเทศบาลตำบลกาบเชิง ท่าน ผู้เข้าร่วม การอบรมทุกท่านท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักเคารพทุกท่านผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการ อบรมหลักสูตรการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนา ความรู้ด้าน ICT ในวันนี้ ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จของผู้เข้า รับการอบรมทุกท่าน ที่เข้ารับการอบรมด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นตลอดระยะเวลาการอบรม 2 วัน สำหรับหลักสูตรการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่ได้เสร็จสิ้นลงในวันนี้ นับว่าเป็นหลักสูตรที่มี ประโยชน์อย่างยิ่งหลักสูตรหนึ่งเนื่องจากปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามาก ในนามตัวแทน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปิดการอบรมหลักสูตรการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตภายใต้กิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้าน ICT อย่างเป็นทางการณ บัดนี้ขอบคุณครับ